อย่างที่แม่บอก ดูดู ดูด้วย
คนนี้เป็นนักร้องคนที่สามตอนเด็ก ทำอะไรทีหน้า ทีหน้าทำอะไร
อะไรอ่ะ
หนูวอร์มเสียงค่ะ
อีบ้า
แล้วก็ร้องเสียงแห้งอ่ะ
บ้าป่ะเนี่ย
จะให้ร้องอย่างเพลงอะไรเนี่ยเพลงอะไร
นักนักร้องมันนอก
เมื่อสุริยนต์ยังสนธยา หมู่นกกาก็บินมาสู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนาเสียจัง ป่านชะนี้คงคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้านนา
อีกหลายวัน
มาอยู่เมืองกรุงใจก็มุ่งแต่อยากจะดัง ด้วยความหวัง อยากจะเป็นดารา ลำบากลำบนก็จะทนก้มหน้า ก่อนจะจากบ้านมา เพื่อนมันว่า ให้อาย
อะไรเดี๋ยว เดี๋ยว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  เสียงดังจริงมากันเยอะไหมครับ
มาคนเดียว
นั่นไงถึงว่าสนั่นกริบเชียว ไอเวทีนี้เป็นเวทีแรกวะเนี่ย
เป็นเวทีแรกเด็กกล้าแสดงออกอะ
เวทีแรกแล้วไม่เคยร้องร้องครั้งแรก ทำไมถึงมาร้องสะเพาะเลยเล่าไม่ได้ นี่มันต้องนี่
มีใครร้องดีกับลูกฉันปะ
ไม่มีคุณกำลังเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย
นี่งานประกวดร้องเพลงเนี่ยมาถูกงานแล้วเนี่ยประกวดร้องเพลง
เอา
ประกวดร้องเพลงหรือประกวดเห่าหอนบอกก่อนสิ
มาประกวดร้องเพลงหรือมาเฝ้านาวะ คุณอ่านสัญญาดูสัญญา
ใบรับสมัคร การประกวดร้องเพลงเพื่อค้นหาศิลปินหน้าใหม่ร่วมค่ายไง
ก็ใช่ไง
เฮียหลีป่ะ
ใช่ครับ
เฮียหลีป่ะ
ครับ
ก็ใช่นี่ไง
แล้วคุณอ่านตรงนี้ตัวเล็กๆอ่ะ
ไม่ต้องการคนเสียงดี อ้าว
อ่าเห็นไหม
ประกวดร้องเพลงไม่ต้องการคนเสียงดี
ครับ
ถ้าประกวดทำป้าแค่เหรอ
ไม่
โอ้ยเสียงนี่ไม่เอานี่ประกวดเสียงใช่ไหม ถ้าร้อง ที่ไหนก็มี
คุณน่ะมาผิดเวทีแล้วครับผมบอกอะไรสองคนแม่ลูก
นะ
คุณจะมาประกวดคนที่เสียงดีต้องโน่นเวทีโน้น
โอ้โห
ส่วนเวทีของผมเนี่ยจะเอาคนที่เสียงไม่ดี
ค่ะ เสียงเพี้ยน
เสียงเพี้ยนๆมันฟังแล้วมัน มันชวนฟังอีกไง ไอ้เพราะๆได้ฟังด้วยก็หลับเผลอๆฟังครึ่งเพลง
ส่วนมากเนี่ยคนที่ร้องเพลงคนเสียงดีทั้งนั้นคนที่เสียงไม่ดีไม่กล้ามาร้องเขาเขาก็อายนี่คือต้องการคนหน้าด้านแล้วร้องไม่ดี
ใช่
ใช่ค่ะ
อันนี้หนูพูดถูกป่ะคะถูกค่ะ
ใช่ใช่เวลาเวลาร้องไปคนมายืนฟังจะกลับตอนไหนก็ได้ค่ะ
ครับผม แต่บังเอิญเสียงของลูกเธอเนี่ยมันมีเสน่ห์ไปฝึกที่ไหนมาล่ะ
อ๋อ
ก็เวลาทำไร่ทำนาก็เปิดวิทยุทรานซิสเตอร์ซ้อม
อ๋อเหรอ
ลองตามทรานซิสเตอร์
ไหนลองลองลองตามให้ฟังสักท่อนดิร้องเพลงอะไรอ่ะ
อีสาวทรานซิสเตอร์
เอ
เออเอาเลยลูกเอา
อเอาลองลองลองดูลองดู
มา
ฉันคนชาวนาหน้าตาเซอร์ฟังทรานซิสเตอร์ก็พอใจ ไปไหนก็เอาไปด้วยขึ้นเขาลงห้วยก็เอาไป ฟังเพลงตะลุงบ้านนา ฟังเพลงตะลุงบ้านนาเขาว่าเราบ้าช่างเขาปะไร บ้านนาไม่ก็สตาริโอไม่มีใช้ ถึงมีก็ไม่สนเปิดแต่เพลงสากลฟุตฟิตฟอไฟพวกฉันมันบ้าเหอชอบทรานซิสเตอร์ลูกทุ่งไทย
เย้
โอ้
เป็นไง
โหอุ้ยร้องดีเลยปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย
โอเคค่ะปรบมือให้กับน้องเปาหน่อยค่ะ
ถ้าว่าจะร้องไม่ดีก็มาบอกแต่แรกแล้วไงคะ
ค่ะ
ครับ
เขาเนี่ยเคยมารายการเราช่วงเสียงดีมีค่าเทอมและชนะได้ค่าเทอมไปด้วย
ใช่แล้ว
และตอนนี้เขาเป็นนางเอกหนังแล้วพ่อคุณ
ตอนนั้นเขาบอกเขาอยู่เขาอยู่ม
ม
มสอง
มสอง
มสี่มสี่
มสี่แต่ตอนนี้
มสี่
ตอนนี้
อยู่
ปีสองค่ะ
ค่ะแต่น้องเปานี่ต้องบอกก่อนว่าเป็นนางเอกภาพยนตร์เรื่องใหม่นะคะ เรื่องพุ่มพวง ดังนั้นก็จะเห็นว่าหน้าตาละไม้คล้ายด้วยเสียงก็คล้ายไหมคะพี่
อ่า ใช่ใช่ใช่
โอ้ยไปดูในหนังเขาแต่งตัวยิ่งเป็นชุดเสือแล้วมีคาดหัวเป็นเสือด้วยนะไอ้เพลงไม่ห่วงพวกนี้ฟังน้องแล้วเล่นหนังที่เล่นครั้งแรกนี่ยากไหมลูกเปา
ส้ม
ยากมากค่ะ
เหรอผู้กำกับใจดีได้บัณฑิตทองดีใช่ไหม
ค่ะ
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 ก็อยากให้คนที่รักแม่ผึ้งนะคะ แล้วก็ชอบในเสียงเพลงลูกทุ่ง ไปชมภาพยนตร์เรื่องพุ่มพวง วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมเยอะๆค่ะ
เห็นว่าเรื่องนี้คุณบัณฑิตทองดีผู้กำกับเนี่ยโหไปหาข้อมูลแก่นแท้บางทีบางมุมท่านที่เคยเห็นว่าชีวิตพุ่มพวงตามสื่ออะไรต่างๆ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ละเอียดเท่าในภาพยนตร์นะ
ใช่ใช่
ชุดเครื่องนอนโตโต้ไร้รอยต่อทอเต็มผืนหลับเต็มตื่นด้วยชุดเครื่องนอนโตโต้มอบผลิตภัณฑ์มูลค่า ห้าพัน บาท
พักความสนุกสนานของละครกันก่อนไป happy กันต่อกับช่วงแฮป